เครื่องสำอางเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับมนุษย์ทุกวัย ซึ่งอาจมีวัตถุประสงค์ในการใช้ เพื่อปรุงแต่งร่างกายให้เกิดความสวยงาม ใช้ในการชำระล้างเพื่อให้เกิดความสะอาด หรือเพื่อใช้แก้ปัญหาผิวพรรณ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เห็นถึงความสำคัญในสิ่งนี้ จึงได้เปิดสอนหลักสูตรวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง และหลักสูตรเทคโนโลยีความงามขึ้น เมื่อปี 2548 และได้จัดตั้งโรงงานต้นแบบเครื่องสำอางขึ้น เพื่อรองรับการเรียนการสอน การวิจัย และให้บริการแก่ SMEs เมื่อปี 2550 โดยสามารถผลิตแป้งพัฟ ครีม และลิปสติก และเพื่อให้การบริการแก่ SME เป็นไปอย่างครบวงจร เป็นศูนย์กลางในการให้คำปรึกษา พัฒนา วิจัยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางไทยแลนด์แบรนด์ จึงได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME เครื่องสำอางไทย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงขึ้นเมื่อปี 2559 เพื่อให้ SMEs ได้ใช้ประโยชน์จากโรงงานต้นแบบเครื่องสำอางอย่างสูงสุด ในระหว่างปี 2564 ถึง 2566 มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้ของบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว ในการปรับปรุงโรงงาน โดยสามารถผลิตสบู่ก้อนและมาสก์หน้าได้เพิ่มจากเดิม รวมทั้งขอรับรองมาตรฐานอาเซียน GMP จัดทำห้อง Cosmetic Maker Space Clinical Lab ที่สามารถตรวจวิเคราะห์คุณภาพทางกายภาพ ทางเคมี ทางจุลวิทยา และวิเคราะห์การระคายเคืองของผิวหนัง อันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางไทย ด้วยคุณภาพและมาตรฐานสากล มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีผลงานวิจัยด้านเครื่องสำอางที่ได้ยื่นขอรับความคุ้มครองในทรัพย์สินทางปัญญาจำนวน 90 ผลงาน คิดเป็นร้อยละ 42 ของทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมด โดยมีนักวิจัยของมหาวิทยาลัยให้บริการด้านนี้จำนวน 29 คน และเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ จึงได้พัฒนาเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับ SMEs ในการขออนุญาตใช้สิทธิ์ เพื่อใช้ดำเนินธุรกิจต่อไป ในด้านการพัฒนาผู้ประกอบการนั้น ส่วนจัดการทรัพย์สินทางปัญญาและนวัตกรรม หรือ MFii ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้สถาบันวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้ทำการบ่มเพาะธุรกิจ เชื่อมโยงบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ครอบคลุมทั้งในด้านการบริหาร การเงิน การตลาด การผลิต การจัดการทรัพย์สินทางปัญญา โดยมีผู้ประกอบการเครื่องสำอางเข้ารับบริการไม่น้อยกว่า 500 ราย การพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการในกลุ่มเครื่องสำอาง โดยการใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมที่พัฒนามาจากผลิตผลทางการเกษตรในท้องถิ่นภายในประเทศ ยกระดับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง ผนวกกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปตามมาตรฐานสากล ย่อมส่งผลให้ SME สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการยกระดับรายได้ของเกษตรกรผู้จำหน่ายผลิตผล หรือเศษเหลือจากกระบวนการผลิตทางการเกษตร อันจะเป็นการช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้พ้นกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลาง ด้วยนโยบาย BCG ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มุ่งที่จะเป็นศูนย์กลางในการยกระดับอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทย ให้ก้าวไปสู่ระดับสากล ในอนาคตอันใกล้นี้